รัสเซียปิดเกมยูเครน สหรัฐนาโต้แพ้ราบ มาดูกันนะคะสถานการณ์ร้อน ในแนวรบศึกตัวแทนยูเครนวันนี้ มีแนวโน้มขยายเป็นศึกนาโต้รัสเซีย ทั่วยุโรปแล้วสถานการณ์ล่าสุดเป็นอย่างไรวันที่ 24 กันยายน 2567 สำนักข่าววอชิงตันโพสต์ของสหรัฐรายงานว่า มีภาพถ่ายดาวเทียมของแม็กซ่านะคะ เขาเอามาเผยแพร่เมื่อวันเสาร์บอกว่าเห็นหลุมอุกกาบาตกว้างประมาณ 200 ฟุต สร้างความเสียหายอย่างหนักบริเวณโดยรอบที่ไซโลปล่อยจรวดที่เปเซสคอสโมโดรมอันนั้นเป็นสถานที่ของรัสเซียนะคะบอกว่าอยู่ในภูมิภาคอาคารเกรสทางตอนเหนือของรัสเซียภาพที่บันทึกได้เมื่อต้นเดือนนี้ไม่ได้แสดงให้เห็นความเสียหายที่มองเห็นได้ต่อบริเวณดังกล่าวตรงนั้นเนี่ยเป็นที่ทดสอบขีปนาวุธนิวเคลียร์ซามัตชื่อดังของรัสเซียซามัตเป็นขีปนาวุธข้ามทวีปที่ทันสมัยที่สุดของรัสเซียนะคะอ้างถึงโดยสมาชิกรัฐสภา สภาดูมาเขาออกมาพูดขู่ฝ่ายตะวันตกเพื่อตอบสนองต่อการเรียกร้องจากผู้นำยุโรปให้ยกเลิกข้อจำกัดในการ ให้ยูเครนใช้ขีปนาวุธระยะไกลโจมตีในดินแดนรัสเซีย ประธานสภาดูมาว่าไงเวียเชสลาฟ โวโลดินเขาเป็นประธานสภาดูมาของรัสเซียนะคะสภาดูมาก็คือสภาผู้แทนราษฎรนั่นเองได้ขู่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่า จะใช้ซามัตตอบโต้ยุโรปที่จริงในโซเชียลมีเดียไม่ใช่แค่สภาดูมานะคะไม่ใช่แค่ประธานสภาดูมานะคะหลายฝ่ายเลยทั้งที่เป็นฝ่ายที่เมื่อก่อนเป็นกลางๆก็ออกมาเชียร์ให้ใช้นิวเคลียร์ปิดจ็อบซะจะได้จบเรื่องจบราวประมาณนั้นเลย RS-28 ซามัตรู้จักกันในชื่อ ทางฝั่งตะวันตกหรือนาโต้เรียกซามัตของรัสเซียว่าซาตาน2ซาตาน1ก็มีไปแล้วนะคะแต่ซาตาน2เขาบอกว่ามันมีอานุภาพรุนแรงมากกว่า ยาว 35 เมตรหรือ 114 ฟุตพิสัยการบิน 11,000 ไมล์ น้ำหนักปล่อยมากกว่า 208 ตันสามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ได้หลายหัวรวมถึงขีปนาวุธร่อนความเร็วเหนือเสียง คือใช้สลับกันในการยิงครั้งเดียวก็ได้หรือใช้แยกกันครั้งเดียวคือมีแต่หัวรบนิวเคลียร์ก็ได้ไม่ต้องผสมขีปนาวุธร่อนก็ได้ บทความที่ตีพิมพ์ในมูลนิธิคาร์เนกี้ของสหรัฐเมื่อปีที่แล้วนะคะวิเคราะห์วิกฤตการณ์ที่เกิดจากความล้มเหลวของซามัตนี่ ฝั่งสหรัฐมองว่าซามัตล้มเหลวนักวิเคราะห์ด้านนิวเคลียร์แม็กซิมสตาชักบอกว่า รัสเซียนำขีปนาวุธซามัตเข้าประจำการโดยไม่ทราบถึงขีดความสามารถทั้งหมดของขีปนาวุธดังกล่าวเขามองว่ารัสเซียหลงเพ้อไปเองว่าซามัตมีศักยภาพแต่ที่จริงนั้นเขามองว่ามันล้มเหลว ประธานาธิบดีปูตินพูดถึง RS-28 ซามัตว่าเป็นอาวุธที่น่าเกรงขามและอ้างว่าระบบนี้ไม่มีข้อจำกัดด้านพิสัยการยิงสามารถโจมตีเป้าหมายได้ทั้งผ่านขั้วโลกเหนือหรือขั้วโลกใต้ เรียกว่าที่ไหนก็ไม่สามารถรอดไปจากการยิง ผลการยิงของซามัตไปได้รัสเซียโดยประธานาธิบดีปูตินยืนยันนะคะหลายครั้งดมิทรี เพสคอฟโฆษกเครมลินเขาออกมาแถลงเมื่อวันจันทร์บอกว่า เครมลินไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับการทดสอบขีปนาวุธนิวเคลียร์ซามัตว่าไม่ประสบความสำเร็จนั่นคือยืนยันว่า ไม่เคยมีผลการทดสอบว่ามันล้มเหลวสักหน่อยโฆษกเครมลินกล่าวว่าเราไม่มีข้อมูลใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้สักหน่อยเลยเป็นคำถามที่อยู่ในอำนาจของกองทัพเราซึ่งจะตอบหรือไม่ตอบก็ได้ดังนั้นฉันขอแนะนำให้ไปติดต่อพวกที่บอกว่าได้ข้อมูลเกี่ยวกับความล้มเหลวของซามัตละกัน นั่นก็คือรัสเซียไม่ตอบ yes หรือ no อยากรู้ก็ไปถามพวกที่บอกว่ามีข้อมูลความล้มเหลวเรื่องซามัตเองก็แน่นอนฝ่ายตะวันตกนั่นเองยูริ บอริซอฟหัวหน้าโรสคอสมอสของรัสเซียนะคะ ยืนยันไม่นานมานี้ว่าระบบขีปนาวุธข้ามทวีปนั้นเป็นขั้นสูง ขีปนาวุธนิวเคลียร์ซามัตถูกนำไปติดตั้งและพร้อมใช้งานในการรบในรัสเซียแล้ว ระบบยุทธศาสตร์นิวเคลียร์ซามัตเข้าสู่สถานะเตรียมพร้อมในการรบคือมีการตั้ง ระบบเตรียมพร้อมแล้วนะคะไม่ใช่เอามาวางไว้เฉยๆเป็นระบบเตือนภัยขั้นสูงหมายความว่าพร้อม combat RS-28 ซามัตเป็นระบบขีปนาวุธแบบไซโลทันสมัยที่สุดของรัสเซียติดตั้งขีปนาวุธแบบขับเคลื่อนด้วยเชื้อเพลิงเหลวหนักสามารถบรรทุกระเบิดนิวเคลียร์ได้ ขีปนาวุธชุดนี้คือซามัตเนี่ยนะคะได้รับการพัฒนาที่ศูนย์จรวดแห่งรัฐมาเคเยฟเมืองมิอาสในภูมิภาคเชเลสบินส์ของรัสเซีย อันนี้เขาทำมาผลิตมาเพื่อทดแทนขีปนาวุธข้ามทวีป R36MO โวเยโวดาที่ประจำการในกองกำลังขีปนาวุธยุทธศาสตร์ของรัสเซียมาตั้งแต่ปี 1988 คือที่จริงขีปนาวุธนิวเคลียร์ตัวเนี้ย ทางฝั่งตะวันตกก็ ยืนยันว่ากังวลเพราะมีการทดลองว่าประสบความสำเร็จแต่ชุดใหม่ดูเหมือนจะไม่ค่อยมั่นใจนะคะแล้วก็เปิดข่าวหลายครั้งแล้วที่บอกว่าการทดสอบขีปนาวุธซามัต ซึ่งเป็นนุกใหญ่นะคะก็คือขีปนาวุธนิวเคลียร์ระดับยุทธศาสตร์เนี่ยไม่ประสบความสำเร็จจากการประมาณการของผู้เชี่ยวชาญตะวันตกเองนะคะ RS-28 ซามัตมีความสามารถในการส่งหัวรบแบบ MIRV มีน้ำหนักถึง 10 ตัน ไปยังสถานที่ต่างๆทั่วโลก ผ่านทั้งขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้อย่างสบายมากนี่คือผู้เชี่ยวชาญของตะวันตกนะคะ วิเคราะห์มาแบบนี้แต่ไม่ใช่สถาบันซึ่ง พูดไปแล้วอย่างเช่นคาร์เนกี้สถานการณ์ล่าสุดวันนี้ ที่แนวรบศึกตัวแทนยูเครน รอนพอลอดีตสมาชิกสภาคองเกรสของสหรัฐนะคะ เขาออกมาให้สัมภาษณ์สรุปสถานการณ์เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาบอกว่า ความจริงก็คือรัสเซียกำลังชนะสงคราม แม้จะมีเงินหลายร้อยพันล้านดอลลาร์สหรัฐ และระบบอาวุธที่ดีที่สุดจากสหรัฐอเมริกาและประเทศนาโต้ การส่งอาวุธที่ทันสมัยมากขึ้นให้กับเคียฟแต่ละครั้งไม่เคยทำให้ยูเครนได้รับชัยชนะในสนามรบเลย3 ปีนะคะมันยืนยัน มันเพียงทำให้ทหารยูเครนเสียชีวิตมากขึ้นแต่ผู้ผลิตอาวุธมีกำไรมากขึ้น พอลยังบอกในคอลัมน์ของเขานะคะเขาเขียนใน คอลัมน์สถาบันรอนพอลเพื่อสันติภาพและความเจริญรุ่งเรืองเขาบอกว่าความหมกมุ่นของรัฐบาลสหรัฐที่มีต่อยูเครนจะทำให้พวกเราทุกคนหมายถึงคนอเมริกันหรือชาวโลกนี่แหละ ต้องเสียชีวิตผู้ผลิตอาวุธของสหรัฐเป็นแรงผลักดันเบื้องหลังนโยบายต่างประเทศของสหรัฐที่เน้นการแทรกแซงประเทศอื่นๆนี่คนอเมริกันนะคะอดีตสสพูดเองไม่ใช่เราเพ้อเอาไป แม้แต่คนของสหรัฐซึ่งเขาก็รักชาตินะคะเขาพูดออกมาชัดเจนเลยว่าสมมติฐานที่เราบอกว่าการไปรุกรานประเทศหรือ ยุยงให้เขาทะเลาะกันตีกันจนเกิดสงครามย่อยๆไปทั่วเนี่ยก็เป็นฝีมือของการผลักดันจาก military complex ของสหรัฐพอกล่าวว่าการเอาอนาคตของสหรัฐไปเสี่ยงกับสงครามที่ไม่เกี่ยวข้องกับประเทศของเราเลยแล้วก็ไม่เป็นประโยชน์ต่อชาติถือเป็นความบ้าเขาบอกว่า mad นะคะ mad policy พอกล่าวว่าคำกล่าวนี้ใช้ได้ทั้งความขัดแย้งในยูเครนและความขัดแย้งในตะวันออกกลางเขาฟันธงเลยจุดเริ่มต้นของการต้องการสงครามของสองจุดนี้เหมือนกันผลักดันได้ผู้ได้รับประโยชน์ก็คือ military complex แล้วก็ไม่ได้บอกว่าสหรัฐหรืออีลิทหรือใครหรือทั้งหมดที่ผลักดันนโยบายแบบนี้นโยบายเสียให้เขาตีกันนโยบายขายสงครามยูเครนสูญเสียอาวุธยุทโธปกรณ์ของสหรัฐและนาโตในเคิร์สชัดเจนมากพื้นที่นั้นได้กลายเป็นสุสานอาวุธนาโตไปแล้ว ซึ่ง นักวิเคราะห์ของยุโรปเอง นักวิเคราะห์ของอเมริกาเอง ฟันธงแบบนี้มาก่อนหน้านี้ ความสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดสงครามนิวเคลียร์ในพื้นที่ยุโรปมีแนวโน้มสูงมาก เมื่อยูเครนใช้ขีปนาวุธระยะไกลโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซีย นั่นจะกลายเป็นความชอบธรรมที่รัสเซียจะจัดหนักกับทั้งวอชิงตันและลอนดอนได้แล้ว แม้ว่านาโตและสหรัฐจะเล่นบท เราไม่รู้ไม่เห็น แต่กำลังพลที่เสียชีวิตจำนวนมากในเคิร์สเป็นหลักฐานนะคะ ว่าทหารต่างชาติที่สู้อยู่ที่นั่นน่ะคือทหารนาโตไม่ใช่แค่ทหารรับจ้างต่างชาติของยูเครนเท่านั้น เครื่องแบบมันบอก เอกสารที่ยึดได้มันบอก การยกระดับการใช้ tactical nuclear คือนิวเคลียร์ทางยุทธวิธี มาวันนี้เพิ่มสู่นิวเคลียร์ทางยุทธศาสตร์แล้ว ถึงมีตัวซามัตนะคะ รัสเซียพร้อมลุยแล้วในทุกระดับ แม้ตะวันตกจะเชื่อว่า ซามัตอะ ไม่มีประสิทธิภาพจริงอย่างที่ปูตินคุยโมก็ตาม รัสเซียบอกแล้ว ไม่เคยได้ยินว่าล้มเหลวนะ ไปถามคนที่บอกว่าล้มเหลวเองละกัน ก็วัดกันไปนะคะล่ะงานนี้ เมื่อสหรัฐงัดนิวเคลียร์มาขู่ รัสเซียเขาก็บอกว่าของผมก็มี แบบนี้โลกไม่แหลกลาน แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ผู้ที่ต้องการสงคราม คือสหรัฐและพวก แม้รัสเซียและพันธมิตรไม่ต้องการสงคราม แต่เงื่อนไขหน้างานมันบีบหนัก ก็อาจต้องลงมือค่ะ